พี่น้องครับมีการสอบถามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนั้นนะครับที่ผมนำเสนอว่ามี น้องจากโรงเรียนพระดำบทจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณมัสุนอกับซอบรีนะครับได้ช่วยกันขยายผลในเรื่องการจัดในรายการวิทยุบูกอฮาตีเปิดใจคุยกันนะครับแล้วก็อยากขยายผลในส่วนของการที่เปิดช่องทางสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับแจ้งเข้ามานะครับเขาก็เข้าไปประสานงานในการให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่วันนี้เองก็มีคนสนใจมากนะครับที่ผมบอกว่าเป็นโครงการ พี่ได้งานน้องได้เรียนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครสนใจนี่ก็ติดต่อมาที่ทางซอบรีทั้งมัสุนอเนี่ยนะครับเขาก็จะไปถึงบ้านนะครับดูถึงความถนัดของคนสมาชิกคือคนที่เป็นพี่ในครอบครัวนะครับที่มีความประสงค์ที่จะส่งให้น้องได้เรียนหนังสือเนี่ยนะครับมีความถนัดด้านไหนนะครับเราก็จะจัดหางานด้านนั้นให้นะครับตามที่โครงการที่ที่ที่ชื่อโครงการว่าพี่ได้งานน้องได้เรียนเนี่ยนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็เป็นช่องทางในการติดต่อและทั้งสองคนนี้ก็จะไปหาท่านนะครับไปดูรายละเอียดดูความถนัดของท่านแล้วก็นำมา สู่ผมอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยที่สุดวันนี้เนี่ยเราก็มีอัตราตำแหน่งนะครับที่ เป็นที่เขาย้อยที่โรงงานที่เพชรบุรีเนี่ยอยู่ถึง ห้าพัน ตำแหน่งนะครับที่เขาจะระบุเจาะจงว่าอยากจะได้คนจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะเริ่มทำงานกันในหมายถึงโรงงานจะเปิดนะครับในช่วงเมษายนนี้นะครับถ้าอะไรไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะงั้นคนที่สนใจมานี่เราก็ พร้อมที่จะไปดูแล้วก็ประสานงานให้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอบถามกันเข้ามานะครับวันนี้ภาพข่าวจาก บอสนะครับจากบัณฑิตอาสาที่ส่งเข้ามานะครับอันแรกก็เป็นเรื่องของโครงการสวดมนต์สัญจรเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเป็นทั้งการแสดงความจงรักภักดีและเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามนี่นะครับก็จัดที่อำเภอหนองจิกนะครับจังหวัดปัตตานีที่วัดมุจลินทวาปีวิหารนะครับในส่วนที่สองครับก็จะเป็นของท่านนายอำเภอสุริยาบุญพันธ์นะครับอำเภอทานโตนะครับเป็นเรื่องของการที่ผู้ใหญ่บ้านนำบรรดา จิตอาสานะครับเข้าไปร่วมกันนะครับตั้งแต่พุทธมุสลิมไปดูพัฒนานะครับกับวัดดูแลความสะอาดนะครับร่วมกันนะครับของกลุ่มจิตอาสาก็เป็นภาพที่แสดงถึงความรักความสามัคคีในสังคมพหุวัฒนธรรมจริงๆนะครับอันที่สามก็เป็นภาพของท่าน นายอำเภอโดยการนำของท่านนายอำเภอเซ็งนะครับนายอำเภอกิตินันท์เซ็งกชรีนะครับนายอำเภอศรีสาครเนี่ยนะครับจากที่ ภาวะของอุทกภัยที่ผ่านมานะครับกับดินสไลด์ในบางส่วนก็จะเป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับในเขตของอำเภอศรีสาครนะครับร่วมกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับนครโทบุรีผู้ใหญ่บ้านไอตุยนะครับศรีบรรพต